ถ้าถามว่านักวิชาการก็ก็ทำหน้าที่ไปครับนักวิชาการ แต่เราเริ่มเห็นแล้วว่า เริ่มมีบทการวิชาการว่า Research Tool ของ Social Research
อืม
คือตัว Researcher
โอ้
Researcher Mindful ไหมมีสติไหมมี Self Observation ไหมเห็นอคติไหมว่านี่กำลังทำเพื่ออะไร
อืม
เออและ mindful นี่มันไม่ใช่แค่เห็นมัน mindful นี่มันมี ethical นะมันมีจริยธรรมมันมีต่างๆอยู่ในนั้นด้วยนะเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์ไหมมันสติสัมปชัญญะอันนั้นเริ่มมีว่า mindfulness practice ในการฝึกสติสำหรับ researcher มันเป็นสำคัญเรื่องนึงเพราะ research tool ของ social science เนี่ยคือตัว researcher ทั้งจะใส่ความคิดทั้งจะ grounded theory ทั้งจะหาบทสรุปทั้งจะถอดรหัสคำเลือกคำไหนมาถอดเห็นไหมว่าเลือกเฉพาะคำที่ตัวเองเชื่อคำนี้ก็ทำเป็นไม่เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าถ้าเห็นแล้ว
อืม
reflect ออกมาได้นั่นคือ advancement ความก้าวหน้าของ social research
อืม
คือเห็นอิทธิพลสามารถจะ self reflection เห็นเลยว่าต้องยกระดับว่าผู้วิจัยอันนี้จะเป็นอีก step หนึ่ง
อืม
มันก็เริ่มมี contemplative practice in social science research
อืม
social science research ต้อง contemplative ต้อง contemplate ต้องเห็น
อืม
เนี่ยกระแสก็ก็ก็จะมีแบบนี้มา
อืม
เพราะว่ามันก็คงเห็นนะก็มีพัฒนาการมันก็ก้าวหน้าไปเรื่อยกับวิจัยกันมาวนกันมาแบบนี้ใช่ไหมแต่แต่ไม่ได้เห็นท่าทีของคนวิจัย
อืม
คุณวิจัยนี่คุณมีสมมติฐานแบบนี้คุณมี agenda hidden อยู่เปล่า
อืมอืม
ไม่ได้ห้ามมีนะมีก็มีนะแต่ก็ใช้ให้มันอย่างพอเหมาะพอสมนะแล้วเวลาเวลา discuss มันต้อง pro and con ใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ discuss สรุปแล้วมันต้อง
อืม
หาวิชาการจริงๆมันต้อง
อืม
pro and con มันต้องเปิดพื้นที่ใช่ไหมครับ